โอ้เช้าแล้วเหรอเนี่ย ก็สวัสดีกันอีกนะครับสำหรับ part นี้นะครับ เมื่อไหร่ฝนจะตกสักทีเนี่ยอยากรู้จริงๆ เอ้ยแย่แย่ ไม่มีโอแอปเปิล drop เลยเหรอเนี่ย จูจูดูดูดู เปิ้ลจะไม่มี drop สักลูกเลยเหรอ นี่ผมอุตส่าห์ตัดเองเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ไม่น่าเลย ไม่มีสักอันเลยอ่ะโห มีอยู่สองอันเอง กินกินกิน หิวจังเบย มีตรงไหนเสร็จย่างแล้ว โอ้ไม่มีเลย เหมือนตัวเขียวๆโอ้ตกใจ เฮ้ย ขอเก็บของก่อนนะครับ โอ้ยอาหาร ไม่มีเลยเนี่ย โอ้ไม่ไหวละ อันนี้ งั้นเรามาทำ ของที่อร่อยกว่านั้นกันดีกว่า สำหรับคนที่ไบโอมแบบผมนะครับไบโอมที่มันมีแบบต้นไม้ ใหญ่ๆไปนะครับมืดๆ แล้วคุณก็แล้วก็ให้ท่านนะครับให้ท่าน เดินไปเรื่อยครับจนกว่าจะเจอเห็ด อะไรก็ได้ก็ทุบครับทุบไปเรื่อยๆ โอ้ยตายละเริ่มจะดึกละ ต้องรีบขุด อย่าให้ตัวเขียวเดินมา ดีนะ ป่าแถวนี้มัน ยังพอสว่างอยู่ ไม่มีไอ้ตัวเขียวเดินมา ก็โอ้ย โอเค เอ้ย สงสัยอิ่มแน่เลยคราวนี้ เยี่ยม ต่อไปหาไอ้ต้นที่มันสี อ่อนไม่ใช่สีเนี่ยเนี่ยต้นแบบเนี้ยครับต้นเห็ดแบบเนี้ย มันอาจจะดูสูงนะครับ เนี่ยเห็ดน้ำตาลแบบนี้ครับ เกิดเจอสองเห็ดนี้ก็ สบายแล้วครับ ก็แบบโอ้มีซุปเห็ดกินแล้วครับซุปเห็ดไก่สกัดแบนนะครับไม่ใช่ละทุย นั่นมันเห็ดเอ้ยหินไม่ทุย เห็ดอะไรนะไมบูชิตาเกะเห็ดไมตาเกะอะไรไม่รู้ของเขา คือเราเห็ดสองสีสองพันเห็ดแดงกับเห็ดน้ำตาลนะครับ โอ้โหโอ้โห นี่น่าจะประมาณบ่ายโมงแล้วครับ ในเกมนะครับ ไม่ใช่ในชีวิตจริงนะครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ซุปเห็ด11ใบนะครับ11จานถ้วย โอ้จะมืดละ ผมจะไม่ยอมใช้ไม้โอ๊กเด็ดขาดจะใช้ไม้ เนี้ยตัดยากที่สุดละ ยากกว่าไม้ jungle อีกมันบูดบูดเบี้ยวเบี้ยว เป็นมดเขียว V3 ถุย โอ้ ทุบๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็อาชาอาชาอือเช เรียบร้อย ฮ่า แล้วก็มีซุปเห็ดกินแล้วนะครับ เย้ ซุปเห็ดเพื่อ กู้โลก นี่แหละ crafting table วิธีการพับถ้วยชามอนามัย ไม่ใช่ละ ทำอย่างนี้นะครับเราก็ได้ชามมา4ชามนะครับ ถ้วยสิครับชามที่ไหน ถ้วยมา4ถ้วยครับเราเอาเห็ดแดงไว้ข้างบนก็ได้หรือเห็ดแดงไว้ข้างล่างก็ได้ทำยังไงก็ได้ ทำไงก็ได้ครับเนี่ย จะคราฟยังไงก็ได้เนี่ยเอาไปไว้ตรงไหนก็ได้สักที่หนึ่งครับ แต่ต้องมี2อันนี้แล้วก็อันนี้ จะจานไปไว้ข้างบนก็ได้อะ เนี่ยยังไงก็ได้ ซุปมัดรูมนะครับ มัดรูมซุปเห็ด จะให้พลังงาน3ครับ3ขีดหลอด เรียบร้อยนะครับโอ้โห ซุปเห็ดแท้ๆ อร่อยเหลือเกิน เกินคำบรรยายโอ้ย เราไม่ค่อยได้เจอดันเจียนเลยมั้ยเนี่ย วิธีแบบนี้ก็ไม่ต้องรอไอ ข้าวเนี่ย โอ้ข้าวโตแล้วข้าวโตเดียวข้าวโตเดียว แหมโตตั้ง อันนึงแน่ โอ้โหเนี่ยไหมมืดมากเลยครับตรงนั้นอะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะขุดให้มันหมดเลย เนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่โตเลย เรียบร้อยเรียบร้อย ตึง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  เอาให้ skin หาย ใส่ใช้ตัวเกมเถื่อนแน่เลย <laughs> โอ้ ซอมทรี แหม มาไม่บอกกันเลยนะ โอ้โห เดินมาเดินมา เดินมาเดินมาเดินมา ตายซะตายซะ ไอไปซะไอไอ ไอไอไอ เดี๋ยวจะเอียก โอ้ดูนะครับไอ้นี่สามารถฆ่าซอมบี้ได้ครับซีส ตีทีเดียวตาย อัดปะถุยนะครับ ใส่จับใส่จับใส่ ไปหามัดลุมซุปอีกดีกว่า ผมจะไปหาเห็ดต่อนะครับ เรา part หน้าเราจะมาชิมความ เผ็ดของป่านี้นะครับป่าดงดิบไอ้นี่นะครับป่าเบญจพรรณป่าเบญจวรรณป่า มะลิสุวรรณทุย เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะครับ โอเคนะครับ บางคนเขาบอกเงียบไหมอ่ะเงียบไหมอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> จะดังหรือไงครับดังก็ดัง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 โอเค <laughs> ก็สำหรับ part นี้ก็มันก็ไม่จบสักทีนะครับรอมืด เราก็เจอกันใน part หน้านะครับ กับความเผ็ดของป่าเบญจพรรณ เอาของไปเก็บก่อนครับ โอ้ไม่ใช่ ก็สำหรับ part นี้ก็จบแล้วนะครับ สวัสดีครับ เหตุเกิดที่ผมนอนไม่ได้นะครับ พอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับ อยู่บนบ้านแล้วก็อยู่ตรงเหมือง ของผมนะครับ